สวัสดีครับ แฟนรายการช่อง 790 นะครับ วันนี้เจกก็อยู่ที่วัดสังกระจายนะครับ จะมีคำคมมาให้สองคำครับ แล้วคิดด้วยจะได้อยู่สุขสบายมากขึ้นนะครับคำแรกนะครับนี่เลยครับ ใครรักใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขานะครับ ใครเบื่อใครบ่นทนเอานะครับ ใจเราร่มเย็นเป็นพอนะครับ เอาไปคิดได้มีความสุขกันนะครับ เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งคำนะครับ ใครรู้มั่งครับว่ามนุษย์เราเกิดมาไม่ได้เพื่อที่จะทุกข์นะครับ เกิดมาเพื่อที่จะโกยหาความสุขเข้าตัวเองนะครับ นี่ป้ายยังบอกไว้เลยครับ อย่าเป็นทุกข์ให้โง่นะครับ ทุกๆคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์นะครับ ผมเห็นป้ายไหมครับ เข้ามาในวัดวัดยังบอกเลยครับ ว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์นะครับ ให้ทุกคนเลือกทำที่ตามใจที่เราอยากจะทำนะครับ ที่มันไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดอะไรนะครับทำแล้วมีความสุข นั่นคือบุญครับ ถ้าทำแล้วทุกข์คือบาปจำไว้ง่าย ๆ สั้น ๆนะครับ ทุกข์บาปนะครับ สุขคือบุญนะครับ แต่คนอื่นต้องไม่เดือดร้อนนะครับ ไปครับเราไปกราบพระในโบสถ์กันครับ วันนี้เจกก็ได้พามาไหว้พระสังฆจายนะครับ วัดพระสังฆจายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เลยนะครับ ในโบสถ์นะครับมาครับไหว้พระกันครับผม สาธุขอแฟนรายการช่อง 790 ทุกคนทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสำเร็จนะครับ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ มีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ เจกอยู่ในวัดพระสังฆจายนะครับ นี่นะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ แวะขอพรนะครับ ก็รู้ๆกันดีอยู่นะครับ ว่าพระสังฆจายนี่เป็นพระด้วยอุดมด้วยโภคทรัพย์นะครับ นี่นะครับคาถาบูชาพระสังฆจายนะครับ ผมนี่นะครับ แคปกันไว้ครับ ไว้ท่องครับผมนี่นะครับ ลาไปด้วยภาพนี้ครับผม สวัสดีครับ